นี่นายยังไม่นอนอีกเหรอ งานมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มี นาวแค่อยากทวนก่อนที่จะต้อง present อีกรอบอะ
ถ้าเหนื่อยก็พักสักหน่อยไหม ยังไงพรุ่งนี้พี่วริศก็ให้ทุกคนเข้างานสายได้ เดี๋ยวแก้ไว้ไม่รู้ด้วยนะ
ถ้านาวแก่แล้วเกียวจะไม่รักนาวหรอ
ใครจะปล่อยให้นาวแก่ล่ะ
อืม
นี่ มาเดี๋ยวเกียวทาให้
อืม อืม เธออาจจะเห็นฉันแปลกในสายตา เธออาจจะเห็นฉันเป็นคนเย็นชา มีใครเข้ามา มารายล้อมเธอนะ
แล้วเกียวไม่ทาเหรอ
แต่ฉันไม่สนไม่แม้แต่สบตา
เกียวทาหลังจากนาทาเสร็จ
อย่าเพิ่งตัดสินไล่ฉันไปท้ายแถว อย่าเพิ่งมองฉัน
เดี๋ยวนาวทาให้
มันไม่ใช่แนว เธอไม่รู้หรอกว่าคนที่ปากแข็งที่
อืม นาว
แล้วเขาคิดอะไร
พอแล้ว
จะไม่เคยอยู่ในสายตา แต่ว่าอยู่ภายในหัวใจ มานับตั้งแต่
นอนกัน
ที่เจอ ที่ต้องแกล้งทำเป็นไม่มอง เพราะกลัวว่าจะเผลอแล้วเจอ ก็หายไป